ตลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนชอบแค่สั่ง
สวัสดีค่ะชื่อสมใจศรีพรหมนะคะทางตลาดเรียกกันว่า ป้าใจนะคะ มาขายของ <laughs> มาขายมีร้านอยู่สองร้านนะคะมีร้านขายผักแล้วก็ร้านขายผ้านะคะเป็นผ้ากะเหรี่ยงนะคะส่วนผักก็เป็นผักที่เราปลูกเองนะคะที่ร้านชื่อว่าร้านเล่โยเล่โยเป็นภาษากะเหรี่ยงแปลว่ามาทางนี้ที่นี่ตรงนี้ก็ได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้ต้อนรับพี่ๆนะคะผู้สื่อข่าวนะคะเชียร์ด้วยนะคะแล้วก็มีเฟซบุ๊กนะคะตลาดซาวไฮ่นะคะแล้วก็มีช่อง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะยังไงก็พี่
ผมจะพูดในส่วนที่เป็นที่มาที่ไปของการเริ่มต้นตลาดนะครับเนี่ยครับบ้านไร่เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ใช่เมืองผ่านนะครับถ้าขึ้นเหนือก็ยาวไปเลยแต่ด้วยช่วงหลังเนี่ยกระแสเมืองท่องเที่ยวต่อมาเราก็อาจจะเป็นประมาณบ้านไร่อาจจะเหมือนปายเหมือนเชียงคานนี่คิดว่าอารมณ์แบบนี้ที่นักท่องเที่ยวอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบ้านนอกที่มันเป็นของใหม่ๆมีกลิ่นอายมีเอกลักษณ์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ท่านที่เป็นผู้บุกเบิกทำรีสอร์ทก็จะใช้สโลแกนคำว่า บรรยากาศเชียงใหม่ใกล้กรุงเทพนะครับแล้วก็มายุคหลังนี้ของอบจ.อุทัยก็จะเป็นหนาวสุดกลางสยาม <laughs> ครับอุณหภูมิบางช่วงอาจจะวัดได้ถึง6องศานะครับมันก็คงเป็นสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นยุคโลกร้อนหรือโลกเดือดนะครับกลุ่มผู้บุกเบิกเนี่ยจะเป็นทีมที่พี่พจน์มีทีมงานที่เป็นกลุ่มก้อนอยู่แล้วที่ทำกิจกรรมครับก็ลองมาคือเราเป็น แต่ถ้าให้รวมกันได้2กลุ่มคิดว่าน่าจะยังไม่มีความขัดแย้งผู้เฒ่านะครับก็ถือว่ายังจูนกันได้ยัง ให้ความเคารพอย่างผู้เฒ่าให้ความเคารพของความคิดเห็นของเด็กรุ่นใหม่ ที่เดินมานะครับแต่จุดแรกที่เริ่มกันเนี่ยมีไม่ถึง10ร้านนะครับเนาะ ที่อยู่ในสวนเนี่ยเป็นก้าวที่3แล้วก้าวที่2ที่3ที่ขยายเข้ามาแล้วอาจจะมีก้าวที่4ทำที่เป็นความฝันของตลาดเลยเป็นพิพิธภัณฑ์เมล็ดพันธุ์โซนนี้อีกจุดหนึ่งที่ซึ่งเป็นแกนเป็นแก่นที่เราเคยทำงานกับพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งถ้าเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งเป็นเอกลักษณ์ของตลาดซอกไห้ก็คือมีทรัพยากรที่มีพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นความมั่นคงทางอาหารเยอะแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนของคนบ้านไร่นะครับบ้านไร่จะมีความเด่นเรื่องของวิถีพี่น้องที่มีทั้งกะเหรี่ยงขมุกลาวไทยจีนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความหลากหลายทางทรัพยากรซึ่งมีป่าใหญ่ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงงานของสืบนาคเสถียรอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือจุดแข็งของบ้านไร่เลย การเริ่มอะไรใหม่ๆเหมือนทั่วไปที่ช่วงนั้นก็เกษตรอินทรีย์ก็ยัง ไม่เป็นที่รู้จักแบบอย่างกว้างขวางนะครับก็อยู่บางไร่เรามาทำก็เหมือน ยังไม่อะไรนะยังไม่กลืนกับคนในพื้นที่ตอนหลังแล้วก็พยายามปรับให้มัน ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับทางจังหวัดเริ่มทำแก่งมะกรูดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งดูดอกไม้เมืองหนาวของเราอยู่ในทำเลที่ดีมันก็เลย คนเริ่มรู้จักนะครับมีแม่ค้าขยายมากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ยุคแรกๆที่เราตั้งใจขึ้นเป็นแก่นนะครับก็จะในตลาดอยู่3จุดนั่นเป็นแก่นที่พี่พจน์น่าจะ เขียนเป็นผมก็คือเราเป็นคนหนุ่มสาวที่กลับมาบ้านแล้วอยากจะทำงานพัฒนาในพื้นที่ด้วยทำกิจกรรมกับชาวบ้าน ก็เลยใช้เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่ใช้เครื่องมือของตลาดในการทำงานครับ ตลาดซาวไฮ่ก็เป็นเครือข่ายภาคกลางของพิพิธภัณฑ์การเกษตรด้วย แล้วก็จะให้คนของตลาดเนี่ยไปหาประสบการณ์ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรด้วยในช่วงแรกตลาดซาวไฮ่เนี่ย สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือทุกคน เติมเต็มกันนะครับ ทุกคน ทำอะไรได้หลายอย่าง มันก็เลยทำให้ทีมงานถือว่าทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์กค่อนข้าง
เราอยู่กันที่ ซาวไฮ่เป็นเครือข่ายของ พิพิธภัณฑ์เกษตร นะครับ ของเยอะแยะมากมายนะครับ
สิงห์ตะลอนทัวร์ไม่มี
เน้นขายผลผลิตอินทรีย์
ใช่ค่ะเป็น
เป็นสินค้าของเกษตรกรพื้นที่และพื้นที่อุทัยธานีบ้านไร่แล้วก็ใกล้เคียง ต้องรวมกลุ่มกันก่อนไหมครับ ไม่จำเป็นคือสามารถมาขายได้แต่ที่ตรงนี้เป็นที่ของใครอ่ะ อ๋อโอเค ออกเส้น สิทธิ์สีไพรอ่ะ ว้าวเจ๋งอ่ะ
สิงห์ตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจากอีสาน เราพาเรกันมาให้ชม YouTube TikTok ที่
ที่ว่านะครับที่นี่คือศูนย์เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภาคกลางนะครับ ของกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมอุทัยธานีนะครับผม เป็นแหล่งรวมผลผลิตเลยนะฮะการเกษตรแล้วก็แปรรูปของชาวบ้านนะครับ
สิงห์ตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจาก
สินค้าแปรรูป ชมพูมะกรูดดอกอัญชันประคำดีควายโอ้โหแคคตัสครับ และไม้อวบน้ำต่างๆ ราคาก็ไม่ได้แพงเพราะว่าส่วนใหญ่จะปลูกกันเองแล้วก็ขายกันเอง
สิงห์ตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจากอีสาน เราพาเรกันมาให้